กราบไหว้สักการะรำลึกนึกถึง จัดพานบูชาเปิดดวงชะตาแห่งปวงข้าพุทธเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงขอจงบรายหายสิ้นด้วยเดชะพระบารมีแห่งองค์พระคเนศวร นับตั้งแต่เวลานี้ขอพึ่งบารมีสรรเสริญพระองค์ โอมสี บาลา คณปตินามะ ราชกุมาร ปรวตีประธานชัยยะ มงคล ประสิทธิ สวา หะ สีวะองค์การ สัมประติเยนะวิสนุวยะ ทานาปารมี รัศมี นารายสัพพาทิพยะ ลาภโลโกจาพรหมอินโท เทวสักโกโห ติเทวีสรวตี พรหมามหาการุณิโก โอมสีพเนสยมหาเดวะชยภูตา นะมา มิหังชีวปุตตังคณปตยัง มหาพรหมังมหาเดวังวิสนุนารายะ มหาเดวะชย สุริยาจันดาเดวี ธรณีคังคาสุ ระเดวาภุมมา นาคา ปัทวี สี สิทธิขอเอหิ จงมา มหาลาภา มหาลาโภ นะโม พุทธายะ สมันตา จักวาเรสุอันตรา พัชชันตุเทวตาสัทธมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโม คทัง สรัชชังสเส นังสะพันทุงนารินทังปริตา นุภาโว สภารัก ขาตุ ติ ภริตวา นะเมตังสะเมตา พระทันตา วิจิตตาจิตตา ปริตัง พระอานันตุ การละบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานประนมน้อม เหนือเสียนสิโรเทพระยดาเจ้าทั้งหลาย ทรงโปรดเปรมปรีมาโนดมโนสาร ตั้งจิตจำนงแห่ง บทองค์การน้อมนมัสการอัญเชิญ อาราธนาเทพยุดาเจ้าทั่วทุกทิศที่สถิตในทิพยสถาน ได้โปรดสดับ รับฟังบทองค์การปวงข้าพระพุทธเจ้าขอ อัญเชิญทุกๆพระองค์ด้วยพระบารมี แห่งองค์พระประถมบรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกทั้งท่านเท้าไทย เทเวทั่วทุกทิศาขอท่านทรงโปรด บันดาลดลเสด็จมายังสถานณวังนาคินคำชะโนด ได้ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงสักการะบูชา ด้วยสาธุ สักเค เทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยอยู่ในช่าง ชกามาพจรสวรรค์อยู่ในรูปประพบอันจังหวัดวงอยู่ในห่วงมหันนกสิงคอนเขตอยู่คนทอนเขาอยู่เนืองแน่นใน อากาศอยู่ในวิมานมาศ รัตนามนเทียนทองอยู่ในคันลอง ราชรถแก้วและเรือนดวงอยู่ในบ้านเรือนน้อยและเรือนใหญ่อยู่ในไม้ไพร พฤกษาสารอยู่ในเลือกสวนและไรนาอยู่ในรัฐา พื้นภูมิประเทศอยู่ในนิเวศเขตทุกสถาน ทั้งแผ่นฟ้าเหวผ่านนภาการทิพยวิมานบนบกมิได้ เสมอกันทั้งวิมานบาดาลทิพมีพื้นน้ำให้สถิตเป็นสถานคนทันยักษา อาสุรการทิพยาธรนาคนาคีพระยาครุฑ พระยานาคเป็นใหญ่ทั้งบรมครูไพรปู่ฤาษี ทั้งแสนโกฏบรมครูปู่มุนีพระฤาษี ผู้ทรงตบะและเดชาดูก่อน เทพยุดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยขอทรงโปรดมีกระเสมสาร โปรดสดับเสียงโสดแห่งองค์การปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อม นมัสการอัญเชิญทุกๆพระองค์ขอทรงโปรด อำนวยอวยพรชัยให้เป็นนิมิตด้วยต้องจิต พิษสมัยให้สุขสมให้เป็นสุขสมหวังใน บัดดลขอพระองค์ทรงโปรดประทานพร
พี่เอาน้ำอะไรไหม เอาน้ำอะไรดี กินน้ำอะไรดี
อ๋อเอากาแฟดีกว่าครับผม
กาแฟอะไรครับ
ครับกาแฟเย็นก็ได้ครับผม
กาแฟเย็นเอสเปรสโซ่
ครับผม ครับผม
ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถวายของแล้วก็จะไหว้ปู่ศรีสุโธนะครับ ใช่เดี๋ยวถวายของแล้วบอกปู่แล้วก็จะรำนะครับ
พี่น้องครับ โดนๆจะมีเจ้าภาพมาถามว่าเอาน้ำหยังว่าซั่น
สาธุสักโกเทวินโทอันว่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมอัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าจอมโลกโลกาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วทุกวิมานสถาน
ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อครับ
ในสากลจักรวาลและสากลโลกตั้งแต่ชั้นดาวดึงสาทั้ง16ช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏหมื่นจักรวาลได้โปรดสดับเสียงทิพย์โสตแห่งองค์การแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมอนุโมทนาสาธุการขอทรงโปรดมาเป็นสักขีพยานในประธานในพิธีบวงสรวงสักการะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าประทุมวดีและเหล่าบริวารนาคีนาคาทั้งหลายตลอดจนทวยเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงณสถานที่แห่งนี้ณวังนาคินคำชะโนด อันว่าปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมอัญชุลีอัญเชิญเสด็จองค์พระพิฆนเรศวรซึ่งเป็นคณบดีพระวิษณุกรรมเสด็จมาเนรมิตพระพาในมณฑลพิธีพระเพชรรู้กันปัญญาสดและไกรสอนซึ่งเป็นพิธีกรแต่เดิมมาอันว่าปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมวันทาอัญเชิญลงมาคุ้มครองและป้องกันสัพพยันอันตรายอย่าได้มาก้ำกลายในตัวข้าพุทธเจ้าและในพิธีมงคลในวันนี้ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายและเหล่าคณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายได้มีความกตัญญูตอบสนองรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล ตลอดจนพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าประทุมวดีเสด็จองค์พญานาคานาคีทั้งหลาย มีน้อมใบสีน้อมถวายซึ่งใบสีสายขวาข้าวตอกดอกไม้ปลายบุพาช่อคันธาอรชร ตามด้วยสิ่งของนานารับประการเพื่อบูชาและสังเวยตั้งตามเฉลยวัฒนะน้อมสุคนปนเครื่องหอมด้วยตั้งจิตจำนงบรรจงให้เป็นพิเศษขอจงโปรดเสด็จมาประทับยังพระผาได้สมดังเจตนามโนสารบวงสรวงสักการะสังเวยโภชนาหารทั้งข้าวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายชื่อนามสกุลครับ ขอน้อมจิตโปรดประทานอิทธิฤทธิ์ปกปักและรักษาสวัสดีมงคลชัยนานาทั่วทุกทิศาร่วมกันประทานพร จะกล่าวตามนะครับจะเป็นบทบูชาพ่อปู่ นะครับ กล่าวตามนะครับบัดนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ชื่อนามสกุล ได้ตั้งใจมากราบไหว้ สักการะบูชา ถึงองค์พญานาคาธิบดี พ่อปู่ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ขอตั้งวันทาแล้วไซ ด้วยเจตจำนง ถึงองค์พระมหาราชา จอมกษัตตา นาคาธิบดี แห่งทิศอีสาน ผู้เป็นใหญ่ มีพระวรกายสีเขียว พระนาภีสีเหลืองทอง ทรงมงกุฎ ทองเหลืองอาราม ดูงามตา มีเก้าเสียน เสด็จวนเวียนว่าย สร้างพระกุศล ขอพระองค์ทรงมีพระเมตตา รับคำอาราธนา แห่งปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ตั้งใจ เดินทางมากราบไหว้ สักการะบูชา ด้วยใจทั้งหลาย ด้วยกายทั้งหลาย ด้วยวาจาทั้งหลายณวังนาคิน แห่งคำชะโนด ขอทรงโปรดมีพระเมตตา รับวันทา แห่งปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอทรงโปรดเสด็จ มาเป็นประธาน รับการบวงสรวง เปิดงานให้เป็นมงคล ได้สมดังเจตนา ด้วยเดชะพระบารมี ทั่วฟ้าและในบาดาล หนุนเนื่องชั่วการ ไม่ว่าคำขอใดๆอันปวงข้าพระพุทธเจ้า น้อมแล้วด้วยใจ ไม่ว่าสิ่งใดๆขอจงสำเร็จโดยพลัน ตั้งใจน้อมถวาย เต็มใจจัดสรร ผลไม้หวานมัน จัดสรรนำมาบูชา ต่อพระองค์ และเหล่าบริวาร ขอส่งโปรดเสด็จมา เทวนาคา เทวานาคี ขอส่งพระบารมี เป็นศรีสุขมงคล ประทานพร ให้ทุกๆคน ที่มาในวันนี้ ตลอดจน ผู้น้อมสักการะ ฝากดวงมาไหว้บูชา ขอผู้ที่มา และไม่มาก็ดี ขอพระองค์ทั้งหลาย ทรงโปรดมีกรุณา สนองศรัทธา แห่งปวงข้าพระพุทธเจ้า ด้วยโอม นาคีนาคะ เทวราชา มหามันตรา สวาหยะ อาญาจตุสโก บัดนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบอัญเชิญ แนบเบื้องพระบาท พ่อปู่ศรีสุทโธ นาคราช นาคาธิบดี พระแม่ย่าเทวี พญานาคินี ศรีประทุมมา
ขอบคุณมากครับผม
วิสุทธิเทวี ด้วยพระบารมี พระองค์ ด้วยพระบารมี แห่งพระองค์ทั้งหลาย พร้อมทั้งโอรสทั้งสาม อีกทั้งมเหสีทั้งหก หากจะทรงมีพระเมตตา เสด็จมารับการกราบไหว้ ประทานพรอวยชัย ให้สมดังเจตนา นางพญานาคินี ศรีรัตน นาคียะ เทวีประไพศรี นางพญานาคินี กระหนกกร พรเทวี นางพญานาคินี พรธิดา นางพญานาคินี รจนา นางพญานาคินี ประทุม นางพญานาคินี ศรีสุดาจันทร์ ขอให้เป็นวัน อันเรืองรอง ทั่วทั้งของปัตตภีดล ทั่วทั้งสากลในบาดาล อีกทั้งอัญเชิญ เหล่าบริวาร นาคาและนาคี แห่งวังนาคิน คำชะโนด สิ้นเขตพรหมประกายโลก ในกรุงเวียงจันทร์ อีกทั้งเหล่าเทวัน กรมพันทั้งหลาย ที่มีเมตตา ขอจงโปรดเสด็จมา ร่วมงานการมงคล ตั้งนะโมสามจบครับ กล่าวตามนะครับกายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ สันทปริตัง กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง โอมนาคีนาคะ เทวราชา มหามนตรา สวาหยะ มหาลาภะ เตชะอาราธนา อิติปิโสภควา มหาราชา นาคานาคี มหาเทวี นาคีนาคา มหาลาภา มหาลาโภ สัพพสุขโต มหาลาโภ ชโยอิติ โอมศรี นาครา ราชาบันดาล เทวองค์การ มหาลาภา สัพพโภคา ไหลมาเทมา ทรัพย์สินนานา นาคาประทาน เอหิชยะ มหาลาภะ มามะมามา เอหิชนา พหูชนา สัพพโภคา ไหลมาเทมา สัพพลาภา ไหลมาเทมา ด้วยเสน่นาคา มันตรานาคี นางพญานาคินี ประสิทธิ สวาหะ ให้นะต้องจิต ให้โมต้องใจ ให้พุทธอาลัย ทาให้คำครวญ ยะให้ลันจวน คิดถึงคนึงหา ทนอยู่ไม่ได้ ร้องไห้มาหา ด้วยเสน่ห์นาคา นางพญานาคินี ให้บังเกิดเป็นณจังโง ให้โมจังงัง ประสิทธิ สวาหะ แก่ตัวข้าพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปเทิน สาธุ นะครับเดี๋ยวเชิญนางรำนะครับ รำก่อน